ก้าวสู่ตลาดโลกด้วยแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จ การขยายธุรกิจสู่เวทีระดับโลกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปหากคุณมีพิมพ์เขียวที่ชัดเจน และครอบคลุมแผนธุรกิจ เพื่อการขยายตัวสู่ตลาดโลกของเราจะช่วยให้คุณเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง จุดเด่นของแผนธุรกิจฉบับนี้ กลยุทธ์การเจาะตลาด วิเคราะห์ และแนะนำวิธีการเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ทั้งในด้านกฎระเบียบ วัฒนธรรม และพฤติกรรมผู้บริโภค การแข่งขันระดับสากล ระบุคู่แข่งสำคัญในตลาดโลก และวางแผนเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน การปรับตัวของผลิตภัณฑ์ แนวทางการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ หรือบริการให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละภูมิภาค แผนการเงิน 5 ปี การคาดการณ์ทางการเงินที่ละเอียดและสมจริงสำหรับการลงทุนในต่างประเทศ การจัดการรายได้ และการควบคุมค่าใช้จ่ายในระยะยาว ดาวน์โหลดฟรี ปลดล็อกศักยภาพทางธุรกิจของคุณสู่เวทีระดับโลก